พิมพาเจ้านั้นเป็นดั่งดวงใจราหุลลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อแต่เราทุกคนไม่อาจจะหลีกพ้นความแก่ความเจ็บและความตายไปได้เราจะต้องค้นหาวิธีให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกนี้ให้จงได้ไม่ว่าเราจะต้องลำบากแสนสาหัสเพียงใดก็ตาม ชนะชนะชนะตื่นเถอะชนะตื่นปลุกมามจะรีบไปเตรียมม้ากันทกะเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้ใครเห็นเจ้าล่ะแล้วไปพบเราที่หน้าประตูพระราชวังไปเร็วะค่ะ ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถ์จะเสด็จออกจากประตูพระราชวังพญาวสวัรด,ดีมานก็ปรากฏตัวขึ้นราะเกรงว่าจะไม่สามารถใช้อำนาจควบคุมให้เจ้าชายมัวเมาหลงไหลในสิ่งต่างๆได้ต่อไปจึงได้พยายามห้ามปรามไว้ไม่ให้ออกเดินทางเจ้า <remedy> ชายจงกลับเข้าไปในพระราชวังสะเถอะ ข้างนจะมีแต่ความงดงามความสุขสบายอีกเจ็ดวันท่านก็จะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อจะได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเลยข้างนอกจะมีแต่ความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานและโดดเดี่ยวเดียวดายเราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบายเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์และไม่อาจทำให้เราช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษ์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายไปได้ท่านจงหลีกทางให้เราไปซะเถอะนี่เราจะรอดพ้นจากอหนาาของเรากูเป็นพยามารไปได้เลยเราจะคอยหาโอกาสรอบงำทคาัด้วยิเลตันหาความโลดโอลลงติดตามท่านไปเหมือนกับเงารู้เสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ha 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 ถึงริมฝั่งนะ้ำอโนมาแล้วอยู่ตรงนี้แหละฉันนะ เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขอให้เส้นผมจงลอยอยู่ในอากาศถ้าหากทำไม่สำเร็จก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้เมื่อทรงโยนพระเกศาปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมาพระอินท์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับ แล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีนัดดาวดึงเทวโลกส่วนเท้าคติการพรมได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวายและพระองค์ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้เท้าคติการพรมจึงนำไปบรรจุในทุสเจดีในพรหมโลก เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยฉันนะเราทำอย่างนี้ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลายเจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่าเราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีกจนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้งและหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว ฝ่ายม้ากันทกะเกิดความอะไรสุดจะทนได้หัวใจแตกสลายขาดใจตายอยู่ตรงนั้นด้วยอนุภาพแห่งความกระตันอยู่ส่งผลให้ม้ากันทกะจุติไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึง